ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ได้อีกกี่ปี
ทุกคนไม่มีใครรู้เลย
ถูกไหม
ไม่มีใคร
ชีวิตชีวิตของเรานี่มันสั้นนะ
ใช่ครับ
เอาจริงๆ
เขาไม่ได้พิถีพิถันอย่างนี้นะที่คนที่ตัดมา
อ๋อเหรอเออ
เขาเลยตัดแล้วแฉบแฉบแฉบเลย
โอ้ไม่ไม่ไม่เพราะว่าองศาสำคัญมาก ยิ่งผมยืดแล้วแว่นจะบอกเลยคือแบบ ถ้าพลาดก็เป็นหนูแทะเลยอะ ตรงนี้มันจะปิดกรอบหน้า เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวว่าผมสั้นแล้วหน้าจะ ป่อง ตัวเองมัดผมก็หน้าป่องปะ
อืมกลมเลย
เออ พอมัดผมก็เป็นรอยแล้วก็ผมก็จะร่วง
ร่วงจริงร่วงเยอะด้วย
ใช่ใช่ใช่สวัสดีครับพี่แมมนี่วันนี้พี่แมมพี่แมมมาจากไหนยังไงไหน
ค่ะ มาจากบางบัวทองค่ะ
ไหน บางบัวทองเนาะแล้วก็รู้จักช่างแว่นทางไหนเอ่ย
YouTube TikTok ดูหลายช่องเลย
อ๋อดูดูไหลเราฟอกันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่
แล้วก็ปรึกษาเรื่องเส้นผมกันนี่อ่ะกล้องกล้องมาดูนะครับ ทุกคนมาดูผมพี่แหม่มนะครับ ข้างข้างในก็จะเป็นแบบหยักโศกนะครับ แล้วก็เส้นผมของพี่แหม่มนะครับ ทุกคนเส้นเล็กมากครับ เส้นเล็กไม่มีน้ำหนักเลยครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียอ่าไหนไหนพี่แหม่มลองพูดซิว่าพี่แหม่มไปทำอะไรยังไงมาบ้างครับเนี่ย
ปลายปีที่แล้วยืด แล้วก็เดือนมิถุนาปีใหม่มาแล้วอะ
อ๋อ
ทำสี
อ่า
แล้วก็มาต้นเดือนกุมภาเนี่ยตัดมาหน่อยนึง
อ่าได้ข่าวว่าเมื่อก่อนคือยาวแบบกลางหลังเลยเนาะอ่า
แล้วก็ ยาวใช่ใช่ยาวสวย
อ่า ทีนี้เรา
ยาวสวยพอได้พอยืดตรงอะแหละ
อ่า ทีนี้เราก็อยากปรับเปลี่ยนลุคอยากแบบอันนี้มั่งเนาะลองผมสั้น
ไม่สะดวกแก่ก็เลยมาหาช่างแว่น
อ่าลองปรับเปลี่ยนดู ทีนี้ก็เลยต้องมาแก้งานกันหน่อยแล้วเพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะเสียแล้วเป็นรอยเป็นคลื่นเป็นรอยมัดเนี่ยครับทุกคนเนี่ยเป็นรอยมัด
ใช่ใช่มัดตลอด
ยืดแล้วก็เป็นรอยมัดแล้วก็โคนที่งอกมาใหม่ วันนี้ช่างแว่นก็จะทำให้พี่แหม่มอะคือ เปลี่ยนจากลุคเดิมลุคลุคนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพี่แหม่มจะบินไปเที่ยวที่เวียดนามด้วยทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องสวยเท่านั้นถึงจะกลับบางบัวทอง
ได้
โอเค เดี๋ยวน้องแว่นดูแลให้ครับ
Strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ใครจะไปรู้อาจจะติดใจทรงผมสั้นก็ได้เนี่ย
แต่ไม่อยากยาวอีกเลย
เออเข้าวงการนี้ เออ ใครจะไปรู้อ่ะ
แต่ก็ไม่อยากยาวอีกเลย
หนึ่งเลยนะ คอพี่
ดูแลง่ายใช่ไหม
คอพี่เปิดแล้วพี่จะสูง อืม เพราะว่ามันไม่ตัน ตอนนี้คอเราอ่ะปิดโดนผมมาปิดออกมา แล้วผมของเราอ่ะ ไม่มีเอว คือผมของเรา คือมันลงมาอย่างนี้เลย มันไม่มีเชฟไม่มี layer ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ผมพี่ก็จะหนาขึ้นแล้วก็จะทุย
ผมเราบางนะ
ก็นี่ไงก็จะทำให้ทุยเลยนี่ไง
<coughs> ไม่ไม่จริงๆกับบางใช่ไหม
ใช่บาง แล้วก็แต่หัวพี่ทุยนะเป็นคนหัวทุยลูกคนเล็กไหม
คนเล็กใช่
เออเนี่ยหัวทุย
คนที่สิบสองแล้วเนี่ย
อ่ะ แม่ตามใจสุดๆอ่ะ
ดื้อด้วยโอ้โหเกย์ด้วยอะไรเงี้ย
<laughs> ตามสเต็ป <laughs> อ่ะพี่แหม่มก้มโอเค พร้อม สวยสวย ใครจะไปรู้จากสาวผมยาว จากยาวเลยสายเสื้อในตอนนี้เป็นไงล่ะมัดไม่ได้แล้วทีนี้
อืม อืม
ไปแล้วไปแล้ว
ใจหาย
ว้าว นี่แหละ สวย สวยไปเวียดนาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเห็นสวยมาตัดมั่งต้องจองอยู่อีก ต้องพาเขามาอีกตอนนี้พามาได้แล้ว
มารอบเดียวกับพี่ดิรอบหน้า
กลัวมันจะจะมันรอไม่ได้ไง
อืม
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปตัดผมของช่างแว่นร้านทรงไหนระยองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยในต่างแดนหรือว่าพี่ๆที่อยู่ในประเทศนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ให้เพื่อนๆในกลุ่มในแก๊งของเรานะครับ ที่มีปัญหาเรื่องผมไม่ว่าจะเป็นผมบาง ผมเส้นเล็ก หรือว่าผมหยิก ผมยืดมา ผมดัดมาแล้วเป็นฝอย อ่า ช่างแว่นก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ตามกรอบตามใบหน้าตามรูปทรงนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ พี่ๆที่รับชมนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับ ทรงผม มีปัญหาเกี่ยวกับผมด้านไหนยังไง เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยสอบถามทักทายเซฮายน้องแว่นได้นะครับ ทุกๆคอมเมนต์นะครับ คือกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับ ที่ทำให้น้องแว่นทำผลงานออกมาให้พี่ได้รับชมกันนะครับ อย่างเคสพี่แหม่มในคลิปนี้นะครับ ก็คือยืดผมมา การซอยผมยืดนะครับ ก็ต้องใช้ความละเอียดเป็นอย่างมากเลยนะครับ ไล่ทีละช่อทีละชั้น แล้วก็ค่อยๆแบ่ง section เพื่อที่จะไล่ทุยให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ถ้าตัดไม่ละเอียดผมก็จะออกมาเป็นเหมือนหนูแทะครับ เพราะว่าผมพี่แหม่มยืดมานะครับ การทำซอยผมยืดนี่ต้องค่อยๆไล่ทีละชั้นทีละ step ตามคลิปเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็ทุยขึ้นมาแล้วนะครับ
ทีนี้ก็ รักษาผมเลี้ยงใหม่ แล้วลองไปใช้ชีวิตดูว่าจะไปผมยาวหรือผมสั้น
แต่ผมสั้นก็ง่ายนะทุกอย่าง
ใช่แล้วใช่แล้ว อันนี้พี่หน้าตรง อ่าโอเคประมาณนี้ นั่นนะอันนี้เขาสไลด์และสไลด์แล้วสไลด์อีกข้างหน้า
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ดูเหมือนง่ายไหมพี่
แต่มันไม่ง่ายนะ
<laughs>
<coughs> เขาไม่ได้พิถีพิถันอย่างนี้นะที่คนที่ตัดมา
อ๋อเหรอเออ
เขาเลยตัดแล้วแฉบแฉบแฉบเลย
โอ้ยไม่ไม่ไม่เพราะว่าองศาสำคัญมาก ยิ่งผมยืดแล้วมันจะบอกเลยคือแบบ ถ้าพลาดก็เป็นหนูแทะเลยอ่ะ
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue
อย่างนี้ที่ยืดที่ทำสีก็หมดเลยนะ
คนคนไอทีเนี่ยหมดแต่สียังมีอยู่ตรงปลายพี่
<clears throat>
คุณยายเข้านะ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยไม่มีปัญหาเข้าเลยเข้าเลยครับ
ก็กินเบียร์ไง ก็กินเบียร์มาไง
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมเอาเลยพี่
อ๋อมา ตัดนี่ก็ดีเลยนะ
ก็บอกแล้ว
เขาตัดที่นี่ตัดผู้ชาย
อืม ก็บอกให้มาตัดพร้อมกันที่นี่ไม่เอากลัวไม่อยาก
เขาไม่ก็มันก็ยังไม่สนิทใจไงเพราะว่าก็นึกว่าทำแต่ผู้หญิงใช่ไหมเออ
อืมใช่ใช่
แล้วตัดแต่ผู้หญิงจะมาตัดผู้ชายก็กลัวไม่สวย
ก็เห็นช่างแดนช่างแดนค่ะ นั่นแหละตัดผู้ชายหนูยังนี่ยังบอกเขาเลยก็
เออ
จริงเปล่าหนูว่าอย่างนี้
ทุยแล้วเห็นไหมเนี่ยอืมเนี่ย บอกแล้ววันเนี้ยได้เมียใหม่ เมียใหม่ที่คนเดิมนะ
จัด จัดหนักเมื่อคืนนี้ช่าง
เออ
จัดไปไหน
เออ นี่ไงเห็นไหม
อย่าถือสานะเราเป็นคนพูดตลกตลกกันเองนะ
โอ้ยไม่ชอบ
เดี๋ยวจะหาว่าทะลึ่งตึงตังนะไม่
ไม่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 พี่เขาเบิร์ดเบิร์ดเลยแว่นชอบเนี่ย
เขาเป็นคนอย่างนั้นเออเรา เป็นคนแบบ
ถ้ามานั่งแล้วนั่งหน้าขรึมเนี่ยเราทำงานรู้
อืมเป็น
สึกเหมือนกดดันเราอ่ะจริง
เพราะว่าเขาชอบคุยสนุกสนุก
มี มีแฟนที่มานั่งแล้วก็แบบ
ไม่ค่อยคุยอะ
เหมือนสะกดเออเราก็ไม่เออ
สะกดจิตไง นี่ชอบคุยเขาชอบแบบนี้ไง
<laughs> เออ อย่างนั้นนะรู้สึกแบบเอ๊ะ เราก็กลัวไปหมด
กลัวจะเห็นกลัวจะบอกว่าหืมแฟนพี่แหม่มว่าจะลึ่งตึงตังว่ะอะไรเงี้ย
โอ้ยไม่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 ธรรมดา
เราก็เป็นคนชอบเราก็เป็นคนคุยเก่งชอบพูดชอบหยอกอะไรเงี้ย
เออโอ้โหเราคุยไลน์กันพี่ก็น่าจะรู้เห็นไหมเสียงแว่นอ่ะเออ
อืม อืม
สวยพี่
พี่หรือผม
ทั้งสองสิแม
อ๋อเอ่ออ๋อ
เออ
เราเป็นคนชอบพูดชอบตลกอะไรเงี้ยชอบแบบ เพื่อนเยอะ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บข้างหน้ากันนะครับ ไม่ต้องปิดแต่พี่อันนั้นอันนั้นก็เปิดแอร์
กินเบียร์กินเยี่ยวบ่อยเนี่ย
อืม ไม่เป็นไรมีห้องน้ำ
เรายังบอกว่าทำอะไรเรียบร้อยนะไม่เกรงใจเขาไปเข้าห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้ยมีปัญหา ดีดีกว่ามานั่งเงียบๆขรึมๆแม่ซอยไม่ได้นะ ช่างเกรง อืม
จริงๆนะช่างคนเราเนี่ยต้อง ต้องรู้จักกันนะ
อ่า
เจอหน้าทักทาย
ใช
ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ได้อีกกี่ปี
่ ทุกคนไม่มีใครรู้เลย
ถูกไหม
ไม่มีใครรู้เลย
พี่ไปนั่งไปนั่งคุยกับปะ
มัน มันชีวิตชีวิตของเราเนี่ยมันสั้นนะ
ใช่ครับ
เอาจริงๆผมไป งานศพ คุณพี่ผมอายุสี่สิบกว่า
อืม
เมียเมียเขานะ ก็อาจจะเป็นโรค ไอ้นั่นเปล่าอะไรนะที่เขาไอ้กำลังฮิตกันน่ะไอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะที่
ไมเกรนเหรอ
ไม่ใช่ไหลตายอะอะไรนะ
อะไร
เส้นเลือด
ที่ความร้อนอ่ะอะไรนะร้อนเออ้
อ๋อ heat stroke โอ
เขาไปทำบุญที่กาฬสินธุ์มากลับมากลับมาคืนแรกนอนนิ่งเป็นเจ้าหญิงนิทราไปทอดกฐิน
โอ้เป็น heat stroke อืม อืม
พอหลังจากคืนที่นอนนิ่งเสร็จเขาก็เสีย
อืม
แต่แฟนเขาบอกว่าเขาปวดหัวมากแล้วเป็นไมเกรนบ่อยๆ ก็เส้นเลือดสมองแตกอะ พี่ไปนั่งดิไปนั่งดูไปนั่งนั้นไปยืน
อ้าว
ไม่เป็นไรคุยได้เลย
ยืนแอคอาร์ตอยู่นะ
อย่างนี้ดีกว่ามานั่งจ้องแล้วแบบทำหน้าขิงขึมอย่างนั้นนะซอยไม่ได้
สา
อันเนี้ยซอยได้เออ
สามีเกษียณแล้วจะต้องจะต้องมีงานทำนะ
อ่า
จะทำอะไรจะเป็นช่างตัดผมมา
ผมกินเงิน เดือนเดือนไอเดือนหกร้อยมานี่มันจะสองปีนะ
โอ้โหไอเราก็นึกว่า อายุเออ
จะห้า ห้าสิบกว่ากว่า
นึกว่าพี่อยากกินเด็ก
อ้าว อุ้ยอย่าไปพูดงั้นเดี๋ยวเขายังเหลืองนะ
อ๋อผมผมว่าเหรอ ผมแอบกินมานานแล้ว
ไม่ใช่เขานึกว่าพี่พี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่แหม่มอะกินเด็ก
กิน
นึกว่าเนี่ยอายุน้อยกว่าพี่แหม่มเออ
เพราะฉะนั้นวันนี้ช่างจะต้องมาทำให้อ่อน
โอ้ยสวยสวย นี่ไงนี่ไง
อ่อนอะไรปัญญาป่ะ
เนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย เนี่ยสวยเลยเป็น bob layer
เอาเอ้ย ทำให้อ่อนนี่อ่อนอะปัญญาอ่อน
ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยคือ bob layer ที่พี่แหม่มอยากได้นี่แหละ
พี่ไปนั่ง บอกให้ไปนั่ง
<laughs>
จะมายืนสะกดจิต
ไม่เป็นไร เขาอยู่ในกล้องด้วยนะเนี่ย
ไม่อยากจะเออ
<laughs> ผม record อยู่เดี๋ยวพี่ได้ออก YouTube <laughs> พอบอกว่าออก YouTube จะไปเลย
ไม่อยากออกสื่อ
<laughs>
ยังอยู่ในตัวตัวกล้อง
เออ
ไม่ได้แม่กลัว
เออ ที่เขาพูดเนี่ยอยู่ในกล้องหมดเลยตะเกีย
กลัวมากเลยผม
แต่อะไรที่ปกปิดอยู่ก็จะถูกเปิดเผย
ใช่
อืม
เออ
ไม่ใช่เจ้าหนี้นะ
ไม่มีไม่มีเออ
<laughs> เจ้าหนี้ตามส่ง
เด็กจริง โอเคเลย แล้วเข้าล็อกแล้วก็งุ้ม แล้วทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่พี่แหม่มละจะไปทางไหน
ไปทางไหนดีอะ
เพราะอันเนี้ยเราเลี้ยงเพื่อ เราเอาผมเสียออกแล้วให้มันเป็นทรง แล้วทีเนี้ย ถ้าพี่แหม่มจะไปยาวก็ไว้ยาว ถ้าถ้าถ้าไม่เอายาวก็ต้องมาเก็บ อ่า
เวลาพอมันยาวหน่อยใช่ป่ะ
ถ้าอยากเข้าวงการสั้นก็มาเก็บ ถ้าผมโอ้ยนี่ไอ้ยา เห็นไหมเห็นไหมอืม
แต่มันมีพี่คนหนึ่งที่ออก อี พี ไหนไม่รู้นะที่ผมบางมากเลยนะ
ครับ
ตัดมาโหดูผมหนาเลยอะ
ใช่
ที่ผมบางเห็นหนังศีรษะเลยนะ
ใช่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 
นี่แหละนะนั่นแหละแล้วพอตัดออกมาโอ้โห ผมหนาขึ้นไม่เห็นผมบางเลย
โอเคเนี่ย ไหมตรงนี้มันจะปิดกรอบหน้า เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวว่าผมสั้นแล้วหน้าจะ ป่อง ตัวเองมัดผมก็หน้าป่องปะเออ
อืมกลมเลยอะ
พอมัดผมก็เป็นรอยแล้วก็ผมก็จะร่วง
ร่วงจริงร่วงเยอะด้วย
ใช่ใช่ใช่เนี่ย เรามาเปลี่ยนลูปทีเนี้ยอยู่ที่ตัวพี่แหม่มแล้วจะอยู่วงการนี้ต่อหรือว่าจะ ไว้ยาว เนี่ยแล้วจะไป เยินเยินไปเวียดนามไม่ได้ อย่าดูเพื่อนแต่ละคนทักนะเออ
กะใส่หมวกไปอ่ะ
เออ แล้วเวลาถ่ายรูปใส่หมวกมันก็ไม่โอเคนะ
กะว่ามีหมวกไปว่าผมมันฟูแล้วมันชี้ไง
มุมถ่ายรูปเยอะมากเลย
ก็ตอนนั้นที่นัดกับช่างแว่นว่าจะมากลางเดือนพฤศจิกา
อืม
ที่คุยกันนะนะ
ใช่
กะว่าเอออย่าทิ้งสักพัก กะกลับจากเวียดนามแล้วจะจองละจองคิวละ
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเป่ารีเช็ค แล้วเดี๋ยวแว่นจะพาพี่ไปสระแล้วก็มาเก็บอีกรอบนึงนะ เพราะเราต้องสองรอบ เวลาพี่กลับพี่กลับไปก็ก้มแล้วก็เป่าอย่างเงี้ย ก้มเลยพี่ก้มเลย ก้มก้มอ่าโอเค ก้มแล้วก็เป่าเป่า ทีเนี้ยไม่มีแล้วห้าสิบสองอย่ามาพูด เออ เหลือปีเดียวกัน <laughs> สี่สิบสองพี่แหม่ม <laughs> นี่ แล้วจะงุ้มทุยสวยเลยพี่แหม่มเอ้ย เนี่ย พี่บ่าวได้เมียเด็กแล้ว
ผมหน้าเด็กมาหลายปีแล้ว
ไอ้ยา แล้วพอหนังศีรษะเราเริ่มแห้งนะพี่แหม่มก็เอาลมย้อนขึ้นมา ย้อนขึ้นมา โกยซ้ายโกยขวาได้หมดเลย ย้อนเอาลมย้อนขึ้นมา ย้อนขึ้นมา จะเข้าล็อกหมดเลยอันนี้รอบแรกนะเดี๋ยวแว่นต้องพาพี่สระแล้วก็รีเช็คอีกรอบนึงเวลาพี่กลับไปจะได้เป็นเหมือนอยู่ที่ร้าน เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเราจะเก็บตรงนี้เก็บตรงนี้นิดนึง ให้มันกลืน เนี่ย เออ
อย่างนี้ไม่ต้องหนีบไม่ต้องใดเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยเป่าอย่างเดียวเนี่ยเป่าอย่างเดียวเลย
อย่างนี้ร้านทำผมแถวบ้านก็ไม่ได้กินเงินแล้วเลย
เอาแล้วแต่ เราจะไปไอ้นี่ทำไมอ่ะมันเนี่ยเป่าก็จบแล้วเนี่ยเห็นปะ
ที่ไปคือมันชี้ไงแล้วก็ไปใดไปหนีบไง
ชี้เพราะว่า
เขาเขาตัด
ซอยตั้งแต่แรกอืมไม่ได้ว่าเขานะ
อืม เขาซอยไม่เก่ง
อืม
ถ้าซอยเก่งก็คงไม่มาไกลขนาดนี้หรอก
<laughs> มีคนไกลกว่าพี่
ภูเก็ตก็มาแล้ว
<laughs> ใช่ภูเก็ต ภูเก็ตเพชรบูรณ์
อือหือ แบบตั้งใจมานี่เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ ตัดเสร็จกลับเลยเพชรบูรณ์
อันนี้แฟนวางแผนไว้แล้วแผนหน้า มาพักรีสอร์ทก่อนคืนหนึ่ง
อืม รู้แล้วไงรู้ว่าตรงไหนยังไงแล้วไงอ่า
หาที่กินก่อน
ใช่โอ้ยที่นี่ที่กินเยอะ อืมพี่แหม่มเอ้ยเนี่ย ดูเลย พี่ลองตะแคง นะเข้าเกาะหน้าอันนี้ก็เป็นเนี่ย เข้าล็อกจะเอาตรงไหนมาบินอีก เป็นซอยให้งุ้ม
เออเขาไม่ได้จับซอยอย่างนี้นะเขาจับกระดก
เนี่ยคือการซอยให้งุ้มไม่ได้ถ้าจับกระดกมันก็จะ
เออเขาจับอย่างนั้นเขาจับอย่างนั้นจริง
เห็นไหม แต่พี่แหม่มอย่าไปเอ่ยชื่ออย่าไปเอ่ยร้านนะ <laughs> ไม่อยู่นี่นะ ถ้าเอ่ยมันก็ไปไปตัดตัดต่อได้
ใช่เขาตัดอย่างนั้นจริงๆไงแต่เรามันนี่อะเขาอาจจะถนัดอย่างนั้นใช่ปะ
อ่า ว้าว เห็นไหมเออ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
อืม
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never
เราก็จะเช็คทรงของพี่แหม่มนะครับ โอ้ ตรงมุมเข้ากรอบหน้าทุกช่อนะครับ อ่าโอเค พอหนังศีรษะเริ่มแห้งแล้วก็ ย้อนเป่าย้อนขึ้นมาเนี่ยผมแห้งเร็วมากเลยครับทุกคน ผมเส้นเล็ก อ่าทีนี้เราก็เป่าย้อนขึ้นมาครับเป่าย้อนขึ้นมา อ่าเห็นไหมเออเนี่ยจบเลย ย้อนไปเลยไม่ต้องสนใจย้อนโคนขึ้นมานะครับนี่ย้อนผมก็จะมีวอลลุ่มแล้วก็พองมีเนื้อผม หัวไม่แฟบ โอ้ยอย่างนี้ก็สวยเออ อืมเออ อืมเออ อ่าอ่ะทีนี้พี่แหม่มลองจัดทรงเองลองอะไรเองดู
กาเป่าจบเลย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเข้างุ้มเข้าปิดกรอบหน้า เออแสกแบบนี้โอเคอยู่นะพี่เพราะมันจะปิดรอยรอยรอยอันนั้นใช่ใช่ไม่งั้นขวัญของพี่จะเป็นบุ๋มเลย เออเข้าล็อกพี่ลองดูดิลองดูซ้าย ข้างนี้ข้างนี้อ่าเห็นไหมเอออ่าเดี๋ยวน้องแว่นให้ดูข้างหลังนะครับ เห็นไหมทุยแล้วเดี๋ยวจะเก็บให้มันละมุนกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ตรงลายๆให้มันละมุนเห็นนะอันเนี้ยต้องเก็บนิดนึง ทุยเลย เห็นไหม อืม เนี่ยไม่ต้องใดไม่ต้องยกโคนไม่ต้องอะไรเลยเข้าล็อก วิธีพี่เช็คพี่ก็ก้มแล้วก็สะบัดสะบัดอย่างนี้ก้มก้มก้มแล้วก็เสยขึ้นมาได้เลย ไม่มีช่อไหนกระดกแล้วทีเนี้ยไม่ต้องบ่นให้คนนู้นฟังแล้วหนู <laughs> คนคนนู้นไม่ต้องฟังแล้วตรงนู้นบินตรงกระดก
เราบินไหมนะ เออพี่ดูเด็กเนี่ยบินแล้วบินแล้ว
เออเขาก็เขาก็สวัสดีอีกรอบนึงครับนี่อันนี้คือ finish look ของพี่แหม่มนะครับทุกคนอ่าทีนี้มาดูข้างหลังนะครับนี่ข้างหลังก็จะขึ้นทุยประมาณนี้เลยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวแพนกล้องแพนมาฝั่งนี้นะ นี่ฝั่งนี้เวลาเราทัดหูก็จะเป็นแบบบ๊อบเกาหลีนะครับ นี่ทรงผมสั้นแล้วก็ทำให้ดูเด็กดูทุย แล้วก็ทีเนี้ย ใช้ชีวิตง่ายก้มสระเป่า แล้วก็เอาอารมณ์เย็นย้อน อันนี้ช่างแว่นได้ได้ใช้แปรงกลมใช่อะไรหรือเปล่าครับพี่
ไม่ได้ใช้เลยค่ะ
อันนี้เราก็ก้มแล้วก็เป่าเนาะ แล้วพี่ก็ลองเสยลองเอามือเนี้ยก็คือพี่แหม่มเป็นคนเสยเองอะไรเองหมดเลยนะเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ มันก็จะงุ้มเข้ากรอบหน้านะครับเนี่ยช่อนี้ก็จะเป็นช่อที่งุ้มเข้ากรอบหน้า แล้วเวลา layer เนี่ยผมก็จะเข้าล็อกเป็นริ้วเป็นริ้วแบบนี้เลยครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออเป็นริ้วเลยอ่ะดูฝั่งนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบเกาหลีอ่าอ่ะทีนี้เดี๋ยวให้พี่แหม่ม พูดกับ เอฟ ซี ใน YouTube บ้างว่าความรู้สึกที่จากที่เคยเป็นผู้ดูแล้ววันนี้ได้มาทำสวยกับช่างแว่นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาทำผมที่นี่ คิดไม่ผิดที่ได้ตัดสินใจมา ไม่เหนื่อยกับการเดินทางเลย
เออ
ผม
บางบัวทองบ้านฉางแค่ปากซอยนะครับ
ร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลครับ
นี่ นู่นมีเออ
บางบัวทองบ้านฉางร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลครับ
นี่
แม้หนทางยาวไกลแต่ก็พยายามมาให้ถึงที่สุด
เออ ถูกต้องเพราะว่าจุดเป้าหมายของเราคือไม่สะดวกแก่
ใช่
จุดเป้าหมายคือคือมาช่างแว่นอย่างเดียว
เพราะเรา เพราะเราอยู่ในช่วงพี่
ไม่สะดวกแก
ช่วง อ่าเราอยู่ในเจนเท่าไหร่พี่
ห้าสิบสอง
ห้าสิบไม่ต้องบอกสองห้าสิบพอเดี๋ยวเขารู้อ่าเราแค่ห้าสิบบวกนะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นบ๊อบเกาหลีเลยครับเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นแบบนี้เลยถ้าเชื้อยืดหมดก็จะเข้าล็อกกว่านี้นะครับทุกคนเพราะว่าอันนี้พี่แหม่มไปยืดมาก็เลยจะยังคงทื่อนิดนึงแต่ว่าอันนี้ช่างแว่นก็จะใช้เทคนิคซอยให้แบบเข้าล็อกนะครับก็จะประมาณนี้เลยโอเคครับพี่แหม่มขอบคุณนะครับสวัสดี
โอเคครับผม ได้ครับขอบคุณครับ โอเคครับ